ครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ เป็นไงคะ ตลาดตอนบ่ายตอนเย็นนี้นะคะ
ก็ยังไม่น่าไว้วางใจ
โอ้ว้าว
นะครับ เพราะว่าถ้าเราดูการเคลื่อนไหวของรายกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ย เอ่อ อย่างเช่นกลุ่มธนาคารนะครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณฟื้นตัว
อืม
นะครับ กลุ่มอสังหาไม่มีนะครับ เอ่อ สื่อสารก็ไม่ได้ขยับเขยื้อนอะไร
ค่ะ
นะครับ มูลค่าการซื้อขายโดยรวมในช่วงเช้า เอ้ย ทั้งวันเนี่ย ก็ไม่มากนะครับ แค่ แค่ประมาณ สามหมื่น ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นภาพ
ค่ะ
ภาพของตลาดเนี่ยยัง ยังไม่น่าไว้วางใจ
อืม
นะครับ พอไปดูอาการหุ้นหลายๆตัวเนี่ย มันตัวที่มันเป็นหุ้นบลูชิพเนี่ย ปรากฏว่ามันไม่ได้มีสัญญาณตัว
ค่ะ
นะครับ ผมก็เลยกังวลว่ายัง ยัง ยังเสี่ยงที่จะลงต่อสำหรับภาพตลาดนะครับคือตลาดจะฟื้นเนี่ย
ค่ะ
อย่างน้อยภาพมันก็น่าจะต้องแข็งแกร่งกว่านี้นะครับ พอเป็นอาการอย่างนี้เนี่ยเราก็ยังเสียวอยู่นะครับ
อืมอืมถ้างั้นทำไงจ๊ะ ถ้าบอกว่ายังเสียวค่ะ
คือถ้า ถ้า ถ้าจะลงทุนจริงๆเนี่ย ผมว่ามันมีตอนนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยมันมีธีมหนึ่งที่น่าสนใจ
ดิมไหนคะ
นะครับ ก็คือธีมเก็งกำไรผลประกอบการ
อ๋อฮะ
นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ ทัสโก้ นะครับ มันมีวันหนึ่งลงมาแรง อันนี้ก็ช่วงนี้ก็มีการฟื้นตัวขึ้นมา แน่นอนว่าเก็งผลประกอบการแน่นอน ถูกไหมครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น หุ้นประเภทที่ไว้เก็งกำไร เก็งผลประกอบการมันก็จะมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นได้ แต่ว่าผมมีตัวหนึ่งที่ให้ ให้จับตา
ตัวไหน
จับตาเฉยๆ จับตาไว้นะพี่
<laughs> อ่ะตัว
ก็คือเราดูตัวอย่างจากการบินไทย นะครับการบินไทยเนี่ย
อ่ะ
ปรากฏว่าผลประกอบการในงวดไตรมาสหนึ่งเนี่ย มันออกมาเป็นกำไร ถูกไหมครับ ก็ประมาณ สี่พัน กว่าล้านได้
อืม
นะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับ แล้วก็
อืม
ราคาหุ้นเนี่ยมันปรับเพิ่มขึ้นมา สอง วันติดต่อกันละนะครับ
ค่ะ
กว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ หลังจากที่โดนกดดันมานาน ซึ่งสาเหตุที่การบินไทยเป็นกำไรเนี่ย แน่นอนว่าหนึ่งมันมาจากเรื่องของต้นทุนที่มันลดลง เพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันมีการปรับลดลง นะครับ ต้นทุนของการบินไทยเนี่ยมันลดลงจากงวดไตรมาสสี่เนี่ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยลงมาอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า ตามที่ทางราคาน้ำมันในตลาดโลกนะครับ เมื่องวดไตรมาสสี่ แล้วก็ยังมีเรื่องของปริมาณของผู้โดยสารเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้คือ อย่างที่เราเห็นในการบินไทยมันดีละ แล้วพี่คิดว่าสายการบินอื่นเนี่ยมันจะไม่ดีตามใช่ไหม ผมก็เลยอยากให้จับตาตัวบางกอกแอร์เวย์ไว้
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าผลประกอบการคง คงไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เอ่อน่าจะสร้างความพึงพอใจแบบเดียวกับการบินไทย เพราะว่าลักษณะก็คือมีลักษณะที่เหมือนกันก็คือว่าเป็นสายการบินมีขนาดใหญ่ นะครับ แล้วก็เน้นในส่วนของนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ ซึ่งในส่วนของบางกอกแอร์เวย์เนี่ยเขาก็ผูกขาดเส้นทางไปสมุยด้วย นะครับ แล้วณปัจจุบันเนี่ยถ้าเทียบกันระหว่าง การคุ้มทุนนะครับ การคุ้มทุนเนี่ย บางกอกแอร์เวย์จะดีกว่า นะครับซึ่งบางกอกแอร์เวย์เนี่ยทำไมถึงดีกว่าด้วยก็เพราะว่า cabin factor ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างต่ำการบินไทยเนี่ยมี
อืม
cabin factor เนี่ยสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่บางกอกแอร์เวย์เนี่ยอยู่ในกรอบประมาณ หกสิบ ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพราะว่าค่าตั๋วมันแพงมาก นะครับเพราะมีการผูกขาดนะครับเส้นทางไปสมุยแล้วก็ผูกขาดในเรื่องของสนามบินที่สมุยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าบางกอกแอร์เวย์ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเตี้ยมากด้วยนะครับอยู่แถวๆ สิบเก้าบาทห้าสิบ สิบเก้าบาทเจ็ดสิบ ถ้าจะเก็งเรื่องของผลประกอบการแบบเดียวการบินไทยเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันก็น่าสนใจถ้าเราดูจากการบินไทยเป็นตัวอย่างนะครับถ้าเห็นว่าการบินไทยเฮ้ย
อืม
พองบออกมาดีมันบวกตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่า
เอางี้
บางกอกแอร์เวย์ก็ไม่น่าจะน่า
อ่า บางกอกเอเวรอบนี้กรอบมันน่าจะแบบไหนอย่างไรปิงจุด
นะครับ
stop loss ด้วยค่ะ
คือคือทุกวันนี้เนี่ยอยู่ในโซนที่เรียกได้ว่าต่ำที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เข้ามาเทรดในตลาดก็คือที่บริเวณ
เออต่ำจองอยู่อ่ะเออเออต่ำจองเขาเรียกต่ำจอง
สิบเก้าบาทห้าสิบ นะครับต่ำมากต่ำมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจังหวะ
ค่ะ
เก็งงบแล้วก็ดีดตัวขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าก็ ลุ้นๆนะครับเกินยี่สิบแล้วก็ยี่สิบบาทห้าสิบเนี่ยอาจจะพอพอไหว
โอ้ยเข็ดเลยนะของเกาะเอเวอ่ะ
นะครับ ครับอันนี้อันนี้
อ่ะปิงปิงให้กรอบยี่สิบบาทเหรอ
คือพอดี น่าจะเกินยี่สิบถ้างบออกมาแบบเจ๋งๆแบบการบินไทย
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะไปลุ้นเทสยี่สิบบาทห้าสิบ
เอา เอางี้ปิงเอบางกอกเอเวพี่ไม่ค่อยไว้ใจเขาเท่าไหร่อ่ะขึ้นมากรอบข้างบนแนวต้านยี่สิบนะคะ
ครับ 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 no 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 no
แนวรับ อ่ะ
คือหมายความว่ากรอบการเคลื่อนไหวเนี่ยประมาณยี่สิบถึงยี่สิบบาทห้าสิบ
ยี่สิบถึงยี่สิบบาทห้าสิบ
นะครับ ส่วนจะเก่งไหมมันขึ้นอยู่กับว่าเราเห็นการบินไทยแล้วเราคิดว่าบางกอกแอร์เวย์จะเป็นอย่างนั้นไหมนะครับถ้าคิดว่า
อืม อ่ะดูกันแล้วกัน
งบออกมาแล้วคืองบเนี่ยผมว่ามันน่าจะดี
โอ้ยงบยิ่งกลัว sell on fact
นะครับเพราะว่าในงวดไตรมาสสี่ขออภัยในงวดไตรมาสหนึ่งเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวมันเพิ่มขึ้นมาจริงๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่าพวกสายการบินเนี่ยมันจะบูมที่สุดก็สายเอ่อก็ไตรมาสหนึ่งนะครับไตรมาสสองไตรมาสสามเนี่ย
เออเออ ค่ะอ่ะ ค่ะ
มันจะเป็นช่วง low season
ใช่อ่ะ
นะครับ
ทีนี้มันมีปัญหานิดหนึ่งเพราะเป็นหุ้นที่ต่ำจองอยู่
ครับ
ราคาของปิงที่ให้ไว้ก็คือยี่สิบบาทห้าสิบเอานี้ถ้าหาก
อันนี้เก็งกำไรระยะสั้น
อ่าถ้าถ้าถ้าเกิดต้องถอยเนี่ยน่าจะถอยที่เท่าไหร่ถ้าหลุดที่เท่าไหร่
อูตอนนี้โลสำคัญเนี่ยมันจะอยู่ที่บริเวณสิบเก้าบาทสิบ
เออ แล้วไงคะถ้า
นะครับก็เป็นจุดให้เราถอยได้
สิบเก้าบาทสี่สิบนะ
สิบเก้าบาทสามสิบครับ
อ๋อสิบเก้าบาทเพราะว่าจะมีนักลงทุนบางท่านเวลาจุดขาดทุนอ่ะจะไม่รู้ไงก็เลยต้องต้องระบุตัวเลขให้ชัดเจนด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
สิบเก้าบาทสามสิบจุดถอยนะ
ครับ
อืมเพราะตอนนี้มันก้ำก้ำกึ่มกึ่มอยู่ที่สิบเก้าบาทหก
ครับ ครับ ครับ
อืมอ่ะ
ก็ ให้จับตา
ให้จับตา <laughs> ค่ะถ้าเชื่อปิง
ให้จับตาถ้าเชื่อ เชื่อว่าจะเป็นแบบเดียวกับการบินไทยก็
ค่ะ
ก็ลองดู
อ๋อฮะฮะ
นะครับแต่ผมคิดว่าธีมตอนนี้ ให้ทำอะไรผมก็เนี่ยฮะได้แค่ ขำๆกับการเก็งงบ
ค่ะค่ะได้ได้อ่ะทีนี้ทางด้านทีเฟกแล้วค่ะปิง
นะครับ ยังยังอยากอยู่เฉยๆอยู่
โอเคอยากอยู่เฉยๆปิงเขาจะบอกอยากอยู่เฉยๆได้ได้เอกสารเสร็จยัง
นะครับ ครับ ยังครับ
ไม่ต้องเยอะนะอ่านไม่ทันเอาแบบพอประมาณการเข้าใจ
ครับครับพอดีพอดีมันเป็น
<laughs> ค่ะ
หลักสูตรที่จะพยายามอธิบายสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจ
ค่ะ อ่าดีดีดีค่ะ
นะครับแต่ว่าคนที่เข้าใจแล้วก็รับไม่ง่วงนะครับ
<coughs> ไม่ง่วงมันอยากรู้ต่อไป
ครับครับ
อ่าขอบพระคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ